ประเทศไทยไม่มีอะไรที่เป็นผู้นำโลก สักอย่างหนึ่งในแง่ของสินค้าเลยถ้ามาพูดในเอเชียด้วยกันแล้วเนี่ยโอ้เรานี่ยังต่ำกว่าคนอื่นเนี่ยหลายช่วงตัวเลยโดยเฉพาะสิงคโปร์นี่เราต่ำกว่าเขาเนี่ยประมาณสัก10 เท่ามั้ง ประเทศไทยเราจะแก้ก็คือเรื่องคุณภาพคนความคิดคน นะต้องไม่คอร์รัปชันความสามารถคน ต้องดีผมเชื่อว่าถ้าเรามีผู้บริหารที่ดีที่มีประสิทธิภาพ เราก็จะเกิดอะไรขึ้นก็จะเกิดอย่างที่ผมว่าอย่างเงี้ยถ้าเป็นผมนะผมมองว่า มันมีแค่นโยบาย การผลิตของประเทศไทยใน ช่วงนี้ในปัจจุบันเนี่ยต่างกว่าในอดีตเนี่ยแน่นอนมันก็จะต้องเป็นในลักษณะของเทคโนโลยีต่างกัน นะเมื่อถ้าย้อนกลับไป30 ปีก่อนเนี่ยโอ้โหตอนนั้นประเทศไทยนี่เทคโนโลยีนี่ก็ยังไม่ดีอย่างวันนี้ถามว่าอันนั้นคืออะไรเอ่ย ก็คือเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์ อุตสาหกรรมการแพทย์ นะอุตสาหกรรมเครื่องไฟฟ้า รถยนต์เนี่ยในอดีตเนี่ย ไอ้แบบว่าเขาที่เขาเรียกว่า zero defect หมายถึงว่า อะไหล่ทุกชิ้นของทุกชิ้นเนี่ยจะต้องแบบสมบูรณ์ 100% ไม่มี วันนี้ที่เราทำได้ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่า กฎเกณฑ์กติกาหรือความเฮี้ยบ ของโรงงาน ที่เป็นเจ้าของรถยนต์เนี่ยเฮี้ยบมากผู้ประกอบการไทยนี่ร้องกันเป็นแถบเลยบอกว่าเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยอะไหล่ทุกชิ้น100 ชิ้นที่ส่งมาจะไม่มีภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า zero defect ก็คือหมายความไม่มีของที่ใช้ไม่ได้เลยแม้แต่1ชิ้นก็คือต้องใช้ได้ที่มีคุณภาพ 100% ในสมัยก่อนนี่ยังไม่ถึงขนาดนี้ เนี่ยตอนนี้เรา สามารถทำอย่างนี้ได้เนี่ย อุตสาหกรรมรถยนต์ของเราเนี่ยถือว่าเติบโตเนี่ย แข็งแกร่งที่สุด แห่งหนึ่งของโลกเลย เราเนี่ยมีแบบประเภทมาตรฐานโลก แล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็เช่นกัน พอรถยนต์ไปมอเตอร์ไซค์ก็ไป แล้วก็มันมีไอ้ พวกทางด้าน เกี่ยวกับเรื่องรถไถ เรื่องการเกษตร ฉะนั้นถ้าเรามามองดูถึงอุตสาหกรรมของเราที่เห็นเด่นๆเลยอุตสาหกรรมรถยนต์อุตสาหกรรมมอเตอร์ไซค์อุตสาหกรรม เครื่องจักรเกษตร หรืออุตสาหกรรม ที่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องไฟฟ้า อย่างกับตอนนี้เนี่ยเครื่องไฟฟ้า ของจีนก็เข้ามาในเมืองไทยเยอะมาก ปัจจุบันนี้บริษัทที่อยู่ในอมตะเนี่ยผมอาจจะได้ยินเข้าใจอมตะยกตัวอย่างช่วงไฮเซ่นเนี่ย เป็นบริษัทที่ของจีนเกี่ยวกับเครื่องไฟฟ้าใหญ่มากเลยนะไฮเซ่นเนี่ย เขามียอดขายปีหนึ่งในจีนเนี่ย ประมาณสัก 1.6 หรือ 1.7 ล้านล้านบาท เขาก็มาสร้างโรงงานที่ในประเทศไทย แล้วโรงงานนี้ใหญ่มากตั้ง 400 ไร่ถามว่าพวกเนี้ยเขามาเมืองไทยเพราะอะไรก็เพราะคุณภาพ ของ ทางด้านอะไหล่ก็ดีหรือทางด้านคนทำงานก็ดี ปัจจุบันนี้นี่ ประเทศไทยถือว่าก้าวหน้ามากทางด้านอุตสาหกรรม อีกอันนึงคืออุตสาหกรรมการแพทย์ ที่ไปเรียกตรงนี้ก็เพราะว่าประเทศไทยเนี่ย เรามี ในเรื่องของโรงพยาบาลในเรื่องของการแพทย์นี่ ติดระดับโลกไปละ แน่นอน ถามว่าวันนี้ เราติดระดับโลกไปไม่ใช่แค่เทคโนโลยีวันนี้เรื่องของ การแพทย์ของเราเนี่ยเราสามารถที่จะรักษาแทบจะทุกโรคในโลกนี้ได้เลยฉะนั้นสิ่งที่วันนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงกว่าเมื่อ10 20 ปี 30 ปีที่แล้วเนี่ยก็คืออุตสาหกรรมทางด้านนี้กับการแพทย์ ซึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่จุดเด่นของประเทศไทย แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ ที่เรามักจะเรียกว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ย วันนี้เราก็เหลือเชื่อนะ ความเป็นเพราะว่าอาหารไทย ที่เรามักจะเรียกว่าเป็นครัวของโลกเนี่ย อันนี้ดึงดูดชาวต่างประเทศเนี่ยมาอย่างกับเมื่อคืนนี้เพิ่งทานข้าวกับผู้บริหารของ BMW เขาบอกว่าเขาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็จะต้องไปทำไม ไปร้านอาหารไทย ที่เยอรมัน เห็นไหมถามว่าเอ้ยเป็นเพราะอะไรเอ่ยก็เพราะว่านโยบายของรัฐบาลสมัยก่อนเนี่ยสนับสนุนเรื่องครัวโลก นะครัวไทย ก่อนโควิดเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวเนี่ย มาประเทศไทยเนี่ยประมาณ40 ล้านคน เฉียดไปนิดเดียว40 ถือว่าเยอะที่สุดในเอเชีย กรุงเทพล่ะ กรุงเทพเนี่ย ตอนก่อนโควิดก็มีคนที่มาเที่ยวกรุงเทพเนี่ย22 ล้านคน แล้วที่ลอนดอนนะ ที่ลอนดอนนี่เขา มีคนไปเที่ยวลอนดอนเนี่ย21 ล้าน เรามากกว่าลอนดอน กรุงเทพมีประชากรที่ลงทะเบียนอยู่ประมาณสัก 12-15 ล้านคน แต่มีคนมาเที่ยวในกรุงเทพปีละ 22 ล้านคน ตอนนี้พอโควิดหายไป ตอนนี้ก็กลับมาใกล้ที่จะนั่นแล้ว ฉะนั้นตรงนี้ผมก็ยังมองว่าประเทศไทยเนี่ยก็มีการพัฒนาพวกนี้ ถ้าเราไม่พัฒนาพวกนี้เรา ก็แย่ละ เพราะว่ารายได้ต่อหัวของเราเนี่ยวันนี้ ก็ดีกว่าเดิมนะ แต่ก็ยังไม่ได้ดีถึงขั้นที่เรียกว่าเราหลุดพ้น จากความยากจน เพราะว่าเราตอนนี้น่าจะรายได้ต่อหัวประมาณสัก 7,800 เหรียญต่อหัวต่อปี นะในขณะที่เมื่อก่อนเนี่ยมันก็น้อยทุกปีทุกปีเราก็โตโตโตขึ้นมา คราวนี้รายได้ต่อหัวนี่มันจะโตมากโตน้อย มันก็เกี่ยวกับรายได้ของประเทศ รายได้ต่อหัวก็เอารายได้ของประเทศตั้ง แล้วก็หารด้วยจำนวนของประชากร นั่นก็จะตกออกมาว่าถัวเฉลี่ยรายได้ต่อหัวเท่าไหร่ ซึ่งวันนี้ก็เติบโตได้ดีสูงกว่าประเทศข้างบ้านเรา แต่ถ้ามาพูดในเอเชียด้วยกันแล้วเนี่ยโอ้เรานี่ยังต่ำกว่าคนอื่นเนี่ยหลายช่วงตัวเลย นะโดยเฉพาะสิงคโปร์นี่เราต่ำกว่าเขาเนี่ยประมาณสัก10 เท่ามั้ง รายได้ต่อหัว ถามว่าเอ้าทำไมสิงคโปร์เขามีรายได้ต่อหัวสูงกว่าเรา ในขณะที่ประเทศของเขาเล็กกว่าเราตั้ง90 กว่าเท่า น้ำยังไม่มีเลย นะแล้วก็ ประชากร ของเขาเนี่ยประชากรสิงคโปร์จริงๆมีแค่ 3.3 ล้านคน นะแต่มีคนไปอยู่เนี่ย 2.2 ล้านก็กลายเป็นวันนี้มีคนสิงคโปร์หรือประชากรในประเทศสิงคโปร์นี่ 5.5 ล้านคน ประเทศไทยตอนนี้จะไปแตะ 70 ล้านนะเห็นไหม ฉะนั้นตรงเนี้ยก็จะสะท้อนให้เห็นนะ ว่าเราก็เติบโตมาได้ดี แต่เมื่อเราไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยเราก็จะเห็นความต่างกันในเรื่องของรายได้ต่อหัว นะต่อคนต่อปี
เพราะอะไรคะที่เรา ดูเหมือนจะล้าหลังกว่าเพื่อนบ้านถ้าเทียบกับรายได้แล้วก็ภาคการผลิตการส่งออกเนี้ยการหรือแม้กระทั่งการศึกษาอย่างเงี้ยเราทำไมเราดูเหมือนเดินช้ากว่าเพื่อนบ้านนะคะ
ไม่ใช่ดูเหมือน มันช้ากว่าชาวบ้าน วันนี้เราอย่างกับสิงคโปร์เมื่อ 40 ปี 50 ปีแล้วเขาคืออะไร ประเทศก็ยังไม่มี ประเทศก็เพิ่งมาพัฒนา ใช่ไหมถามว่าเหตุผลเพราะอะไรเอ่ยทำไมคนไทยถึงโตช้ากว่าคนอื่น ก็เพราะความสามารถ ความสามารถนี้เกิดจากอะไรเอ่ย ก็เกิดจากการศึกษา เรามีมหาวิทยาลัยที่อายุเป็นร้อยร้อยปี วันนี้อยู่อันดับ 200 300 400 แต่มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ตอนนี้ผมว่าอยู่ในอันดับที่ท็อป 10 น่ะ นันยังก็อยู่อันดับที่ 11 12 หรือยังไงก็ไม่รู้ นะ ฉะนั้นการศึกษาไง ถ้าคนเราเนี่ยมีการศึกษา ถามว่าการศึกษาประเทศไทยคืออะไรเราไปดูคนบ้านนอกสิ การศึกษาเราเป็นยังไง ถ้าการศึกษาดีเนี่ยรายได้ของคนที่เขาความรู้ดีเนี่ยมันจะต่ำอย่างนี้ไหมล่ะ เห็นไหมล่ะเอาไปดูสิคนที่เป็นคนบ้านนอกแล้วก็มาจบจุฬาใช่ไหมจบมหิดล ลาดกระบังหรืออะไรต่างๆเนี่ย รายได้เขาหัวเขาเป็นยังไงอ่ะ ไหมจะต่ำอย่างนั้นไหมแต่ถามว่ารายได้ต่ำเพราะเราไม่ ได้รับการศึกษาเพราะว่าความคิดของคนเราเนี่ยถามว่าระดับการศึกษาของเราเนี่ย มันเป็นยังไงก็ไปดูที่มหาวิทยาลัยสิ มหาวิทยาลัยของเรา <laughs> ไม่รู้อีกกี่ปีก็ไม่รู้จะไปถึง top 100 top 10 อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าประเทศไทยมี การศึกษาที่มีคุณภาพ แล้วประชากรของเราเนี่ยได้รับการศึกษา ในสัดส่วนที่เพิ่มขึ้น เห็นไหมไอ้อย่างเงี้ย เราก็จะมีรายได้ต่อหัวที่ดีมีการพัฒนาประเทศที่ก้าวหน้าไปกว่านี้ผมเชื่อว่าถ้าเรามีผู้บริหารที่ดี ที่มีประสิทธิภาพ เราก็จะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเกิดอย่างที่ผมว่าอย่างเงี้ย เห็นไหมอมตะเองวันนี้มีโรงงานอยู่ประมาณสัก ทั้งหมดเลย 1,600 โรงงาน มีประชากรแค่ 400,000 คน แต่วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์มวลรวมอยู่ประมาณ 10% ของประเทศไทยเราดูเรามีคน 400,000 คนในขณะที่เรามีแรงงาน ที่ทำได้ในประเทศไทยเนี่ยประมาณ40 ล้านคน 400,000 คนเมื่อเปรียบเทียบกับ40 ล้านคนแล้ว เราถือว่าแค่ 1% แต่เรามี GDP 10% ก็เป็นคนไทยเหมือนกัน ถ้าเรามาดูว่าเอ๊ะถ้าคนไทยเราเนี่ย เราทำอย่างที่อมตะเป็น ทำอย่างที่โตโยต้า นะหรือ BMW หรือเดลต้าเป็นเนี่ย อันนี้ ถามว่าทำไมเราทำไม่ได้เหรอทำได้ แต่จะทำได้ก็ต่อเมื่อเรามีการศึกษาดีถ้าสมมติคน40 ล้านคนในประเทศไทยเนี่ยจบอย่างน้อยเนี่ยนะ อาชีวะ สมมติอาชีวะเลยนะ จะเป็น อะไรก็แล้วแต่ที่อาชีวะอย่างน้อยเนี่ย เราคิดว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขาจะทำงาน แล้วก็มีผลงานแค่ปัจจุบันที่เรามีหรือเปล่า ไม่มีทาง ใช่ไหมเรามีคน40 ล้านคนแต่ ทำไมเอ่ย มีมูลค่าของการผลิตเนี่ยเท่ากับ 400,000 คน แล้ว 400,000 คนเนี่ยในอมตะต่อไปเนี่ยเราก็จะเพิ่มเป็น 2 ล้านคนในอนาคต เพราะว่าเราก็มีที่ที่จะพัฒนาตั้ง 300,000 กว่าไร่นะเราก็จะค่อยๆขยับขยับขยับไป โดยเราก็มีเป้าหมายว่าฉันต่อไปเนี่ยฉันอยากจะได้ GDP 20% เห็นไหมถามว่าทำไมทำได้ ก็เพราะเรามีเป้าหมาย ในการที่จะทำไมเอานักลงทุน ที่มีฝีมือ มีเงิน มีการบริหารที่ดีแล้วมีการตลาดที่ดี อย่างกับถ้าเราได้อย่างกับโตโยต้านี่เขาเป็นนักลงทุน เห็นไหมเขามีเทคโนโลยี เขามีตลาด ที่เขาขายรถไปตั้ง100 กว่าประเทศแล้วทำมาจากใครมาจากฝีมือที่เราทำฉะนั้นวันนี้เราก็อยากจะบอกว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ การบริหาร ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเป้าหมาย ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการที่เราเนี่ยคิดเป็นหรือเปล่า แต่ปัญหาคือผู้นำของเราคิดไม่เป็นแต่เป็นผู้บริหารไอ้อันนั้นมันก็จะย่ำต๊อกอยู่อย่างเงี้ยเราไม่ได้คนเก่ง มาเป็นผู้นำ แล้วมีแต่คนโกง คนกิน มาเป็นผู้บริหาร วันนี้ไปดูเหอะผมยังไม่รู้เลยว่าในประเทศไทยมีที่ไหนที่ไม่มี คอร์รัปชันมั้ง เนี่ยอย่างผมเนี่ยผมเกลียดคอร์รัปชัน พนักงานอมตะคนไหนนะ ถ้า รู้ว่ามีคอร์รัปชันเนี่ย คือเขาเข้าคุกสถานการณ์เดียว ไม่มีมา ตักเตือนหรือมาให้อะไรต่ออะไรเราต้องต่อต้านคอร์รัปชันถามว่าวันนี้ประเทศจีนเนี่ยประสบความสำเร็จ เพราะอะไรเอ่ยวันนี้มีคนที่เกี่ยวกับคอร์รัปชันเนี่ยเข้าคุกไปเนี่ยประมาณ2 ล้านกว่าคน แล้วไปดูอย่างกันในประเทศอื่น ที่เขาเจริญแล้วเนี่ยเขาเกลียดคอร์รัปชันมากใช่ไหมประเทศไทยเราจะแก้ก็คือเรื่องคุณภาพคนความคิดคนนะต้องไม่คอร์รัปชันความสามารถคน ต้องดี นะอันนี้ก็จะแก้ไขประเทศเราได้ มีใครในโลกนี้ไม่ใช้รถมั้ง มันจะล้าสมัยได้ยังไง แล้วถ้าไปผลิตสินค้าที่คนเขาจะใช้ในโลกเนี้ย ไม่มีเรียกว่ารถยนต์จะทำฉันผลิตรถยนต์เราล้าสมัยแล้วเราผลิตอะไรอีกอะ ใช่ไหมไอ้สิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่พูดได้ว่า เราผลิต รถยนต์คำว่า zero defect นะคุณภาพแบบอย่างนี้แล้วในราคาแบบนี้มันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถจะส่งออกไปขายได้โอ้โห100 กว่าประเทศเนี่ยโอ้โหนี่ถือว่าเก่งมากอย่างก็บอกว่าทำไมเรา ผลิตไอ้อย่างอื่นที่ สู้คนอื่นไม่ได้ก็นโยบายดิ ถ้าวันนี้เราเอานโยบายของคนที่มีวิสัยทัศน์มาเป็นผู้นำเอาก็สร้างนโยบายไปสิ BOI เนี่ยวันนี้เราให้เท่านี้ แต่เมื่อไปดูดูไบก็ดีไปดูสิงคโปร์ก็ดีไปดูแม้กระทั่งลาว วันนี้ เขามีสิทธิประโยชน์มากกว่าประเทศไทย ใช่ไหมเราก็ไปดูว่าทำไมคนเขาไม่มาลงทุนในเมืองไทย ทำไมเขาไม่เอา AI ไม่เอาไอ้มือถือวันนี้ถามว่ามือถือเนี่ยไอ้สมาร์ทโฟนเนี่ยเฮ้ยทำไมไปผลิตที่ประเทศจีน ทำไมผลิตที่เวียดนามทำไมไม่มาผลิตในประเทศไทย ก็เพราะเราไม่มีนโยบายที่จะส่งเสริมถ้าเราว่าเอาวันนี้เราบอกว่าโอ๊ยฉันจะเปิดประเทศเราละ ให้เกิดการลงทุนนะ ที่เป็นไฮเทคที่สุดของโลกไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ไฮเทค ไอ้พวก low tech เราไม่เอา แล้วก็เราก็ ไม่เอาไอ้สินค้าที่มีมลพิษมลภาวะแค่สองเรื่องเนี่ยไอ้ของที่ไม่ใช่ไฮเทคไม่เอาแล้วของที่มีมลพิษมลภาวะไม่เอา แล้วโดยให้สิทธิประโยชน์เขาอะสูงสุด สูงสุดในโลกเลย ใช่ไหม วันเนี้ย มันอะไรจะเกิดขึ้นเอ่ย มันจะเกิดการลงทุนอย่างมหาศาล ถ้าการลงทุนอย่างมหาศาลอย่างนั้นเนี่ย โอ้โหเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่ามีเม็ดเงินในการลงทุนวันนี้ BOI บอกว่าโอ้ย9 เดือนเนี่ยเขามีคนมาขอส่งเสริม 700,000 ล้าน ไอ้ขอส่งเสริมคือขอส่งเสริมไม่ใช่ลงทุนอมตะเนี่ย ตอนนี้คือมีคนที่เขามาซื้อที่นี่แสดงว่าเขาต้องก่อสร้างโรงงานไหม ปีนี้เราน่าจะมีสัก 200,000 กว่าล้าน เอ้าแล้วถามว่าไอ้อมตะคนเดียวเนี่ย นะ เล่นเข้าไปตั้ง20 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วถ้ามีหลายๆอันเนี่ยเอ้าอย่างกับเช่น WHA โลจนะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขามาหรือแม้กระทั่งนิคมของรัฐบาล เอ้ยก็มาสร้างกัน นะเราต้องสร้างนโยบายถ้าเกิดว่าประเทศไทยเปิดขึ้นมาแล้วมีคนมาลงทุนใหญ่กว่าสิงคโปร์ วันนี้ไปขนาดไหนประเทศไทยเนี่ยบอกว่าถ้าจะมาลงทุนในประเทศไทยนะ No who เนี่ยสำคัญกว่า no how ไอ้นี่สะท้อนเลยว่ามันขี้โกงอ่ะ อยู่มาที่นี่อยู่ต้องมารู้จักไอจะช่วยอยู่วิ่งแต่ไปสิงคโปร์ไม่มีเลย อยู่ในสิงคโปร์อยู่ไม่จำเป็นต้องรู้จักใครไปถึงที่นั่นลงทุนได้ทุกอย่าง เห็นไหม ฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็อยากจะบอกว่า มันอยู่ที่ วิธีคิด มันอยู่ที่การที่เรานั้นจะทำยังไงเห็นไหม
แต่ในขณะเดียวกันสัญญาณการย้ายฐานผลิตก็มาไทยอย่างที่ BOI บอกมีคำขอส่งเสริมการลงทุนเยอะในขณะเดียวกันก็มีนโยบายของท่านโดนัลด์ทรัมป์ ถ้าจีนขึ้นภาษี 60% อีกสินค้าจีนก็ทะลักเข้ามาไทยอีกเราจะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นยังไงอะคะ
เอ้าก็เราเป็นเจ้าของประเทศทำไมเราไม่กำหนดว่าอะไรเข้าได้อะไรเข้าไม่ได้ล่ะ ใช่ไหมแล้วทำไมไม่ทำแบบที่ชาวบ้านเขาทำก็ขึ้นภาษีไปสิ เอ้าใช่ป่ะใครเป็นคนทำ ผู้บริหารเราอ่ะ เอ้านี่มันประเทศเราอ่ะ ใช่ไหมเอ้าเราทำไมไม่ทำใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเอ้าเราจะมีปัญหาอย่างที่เธอว่าเมื่อกี้เนี่ย ใครจะต้องเป็นผู้บริหารใครจะเป็นผู้ตัดสินใจคนจีนหรือเปล่า บ้านเธอประเทศเธอเธอยังปล่อยเขาเนี่ย วันนี้มีจีนเทามีจีนอะไรก็ไม่รู้ขี้โกงกันเราขี้โกงกันทั้งยวงอ่ะเพราะอะไรเอ่ยก็เพราะเราปล่อยไง เราไม่ทำทำไมสิ่งเหล่านี้ทำไมไม่เกิดที่สิงคโปร์ทำไมไม่เกิดที่เวียดนามล่ะ เอาประเทศใกล้ๆเราเนี่ยไอ้จีนเทาก็ดีไอ้สินค้าอะไรอย่างนี้ก็ดีทำไมไม่มีปัญหาที่เวียดนาม เอ้าทำไมมีปัญหาที่ประเทศไทยล่ะเกิดอะไรขึ้น ที่รัฐบาลทำไมปล่อย นะเข้ามาโดยไม่มีอย.เข้ามาโดยที่ราคาต่ำ นะแล้วไม่มีการดูแล อันนี้มันตลกอะ แล้วเราก็มาโบยกันมาโอดควรกันซึ่งไปโอดควรกันก็ไปโอดควร ในสิ่งที่เราควรจะต้องทำแต่เราไม่ทำเนี่ย เราเห็นเนี่ยนโยบายทรัมป์เนี่ยเขาประกาศมาตลอดแล้วว่าเขาจะต้องทำยังไง เห็นปะเราก็ต้องทำแบบนั้นผมไม่มองว่าประเทศเราเนี่ยมีปัญหา คนปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะ คนของเราบริหารให้มีปัญหา วันนี้เราลองมาดูสิว่าถ้าเรามาเปลี่ยนรัฐบาลดูเอารัฐบาลสิงคโปร์มาบริหารประเทศไทยดูสิ เอารัฐบาลจีนมาบริหารประเทศไทยดูสิว่าไอ้พวกคอร์รัปชันเนี่ยจะเป็นยังไง นะแล้วการลงทุนจะเป็นยังไง เอเชียเนี่ย10 กว่าปีที่ผ่านมาถัวเฉลี่ยโตประมาณ 5-6% อาเซียนทั้งอาเซียนเลยถัวเฉลี่ยเติบโต 5.5% ทำไมประเทศไทย อยู่ในอาเซียนเนี่ยโตแค่ไม่ถึง 2% ประเทศไทยไม่มีอะไรที่เป็นผู้นำโลก สักอย่างหนึ่งในแง่ของสินค้าเลย ตั้งเป้าเลยนะปีหน้าเนี่ย แล้วก็ปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยเราอยากจะโต 6% นะถามว่าทำได้ไหม ทำได้ มันขึ้นอยู่กับอะไรเอ่ย ผู้บริหาร ผู้บริหารของเราเนี่ยทำไงเอ่ยก็ไปดูสิชาวบ้านเขาไปดูที่ชาวบ้านเขา ทำได้ยังไงเอ้าวันนี้ดูอินโดเนี่ยเขาจะโต 6% ปีหน้าเนี่ย นะขนาดวิโดโดลงมาแล้วนะเขายังมี คนที่เป็นผู้นำเนี่ยเขาก็จะตั้งเป้าไว้ 6% เวียดนามอ่ะ 7% อินโดนีเซียกับเวียดนามเนี่ยมีอะไรดีกว่าประเทศไทยมั่งอ่ะ เอ้าก็เราก็บอกว่าเราเจ๋วกับชาวบ้านเขาฉันมีเสน่ห์ฉันมีอะไรไม่ใช่เหรอเอ้ยโรงงานโรงแรม นะอาหารโอ้ฉันมีไวน์ดีๆใช่ไหมกรุงเทพนี่ถือว่ามีใครไม่รู้จักกรุงเทพ มีคนรู้จักกรุงเทพมากกว่าจาการ์ตา มากกว่าโฮจิมินห์ ใช่ไหม เรามีทุกอย่างในนี้ ทำไมเรายังเป็นแค่เรา 3% ทำไมเราไม่ใส่ไป 6% เอาตั้งเป้าข้อหนึ่งถามว่าตั้งเป้านี่มีต้นทุน ความฝันเนี่ยมีต้นทุนไหมล่ะ วันนี้เราตั้งความฝันไว้เลยถามว่าเอาตั้งเป้าไว้ 6% ก็ยังน้อยกว่าคนอื่นนะ แล้วถามว่าถ้าจะ 6% เนี่ยเราจะทำยังไง วันนี้คนที่เป็นผู้บริหารต้องมาทำลักษณะของตั้งเป้าหมายแล้วก็มาตั้งเป้าหมายเสร็จก็ต้องมาวางแผนว่าเอ๊ะฉันจะ ทำยังไง ไอ้นั่นคือโจทย์มีโจทย์แล้วก็ต้องมีคำถามว่าฉันจะทำยังไงเอ้าถ้าเป็นผมนะผมมองว่า มันมีแค่นโยบาย นโยบายคืออะไรเอ่ยบอกฉันจะทำให้ประเทศไทยเป็น ที่ลงทุน นะเบอร์หนึ่งของโลก ใช่ไหม ผมมั่นใจ 1,000,000%ว่าประเทศไทยเนี่ยจะประสบความสำเร็จถ้าเรามีผู้บริหารที่มีความสามารถ แล้วต้องมือสะอาด แล้วก็ต้องทำเพื่อสังคมทำเพื่อประเทศ เราวันนี้ ทำเพื่อตัวเราเองเพื่อพวกพ้องของเรา แล้วก็โกงกินเพื่อเอาไอ้ผลประโยชน์ส่วนรวมมาเป็นผลประโยชน์ส่วนตัว นั่นแหละคือสิ่งที่ประเทศไทยของเรา ย่ำต๊อกอยู่ที่เดิม แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไป